ครับ สวัสดีครับ ผมเมธวิชัยวงศ์นะครับ CEO จาก Growth My Herb Product นะครับ วันนี้จะมานำเสนอสินค้าคือโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปสมุนไพรTibSaนะครับ ครับผมจุดเริ่มต้นสินค้าชิ้นนี้เกิดจากคุณแม่ผมครับ ซึ่งท่านอายุ 73 ปีนะฮะเป็นกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานนะครับ ก็ได้พูดมาระหว่างมื้อเช้าว่า คงจะดีนะ ถ้าเกิดว่ามีมื้อเช้าที่แสนอร่อย สะดวกสบายย่อยง่ายกลืนง่าย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องระดับน้ำตาลนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับ ครับจากนั้นเองเราได้ทำการสำรวจเชิงลึกนะครับค้นพบว่าประเทศไทยมีประชากรสูงวัยกว่า 14 ล้านคนนะครับ และลึกไปกว่านั้นคือ 3 ล้านคนนะครับเป็น ผู้ป่วยเบาหวานที่ได้รับการวินิจฉัยแล้วนะครับ แล้วก็เกิดจากพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมนะฮะรวมไปถึงเรื่องของ ปัญหานี้ไม่ใช่แค่ของคนไทยเท่านั้นนะครับ เป็นปัญหาคนทั่วโลกนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องรีบแก้ไขนะครับ เราได้ทำการสำรวจอาหารสุขภาพนะฮะก็ค้นพบว่ามีปัญหาหลักๆอยู่ 3 อย่างกับผู้สูงวัยนะครับ อย่างแรกก็คือว่ารสชาติไม่อร่อยครับไม่ถูกปาก ซึ่งส่งผลให้เป็นโรคเบื่ออาหารได้นะครับ อย่างที่ 2 คือยังไม่ค่อยสะดวกสบาย ไม่ค่อยตอบสนองพฤติกรรมผู้สูงวัยเท่าไหร่นะครับ มีขั้นตอนยุ่งยากนะครับ อย่างที่ 3 คือค่อนข้างมีขั้นตอนค่อนข้างไม่มี standard หรือมาตรฐานที่ดีนะครับ ก็คือมีการปรุงแต่งรสจนเกินไปบางทีอาจจะส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวของผู้สูงวัยได้นะครับ ครับดังนั้นTibSaเองจึงเข้ามาเสนอ3 solution สำคัญนะครับ ได้แก่ 1 จะต้องมีรสชาติที่อร่อยสะดวกสบายนะครับ อย่างที่ 2 ต้องมีวัตถุดิบชั้นเลิศนะครับ ในที่นี้เรานำเสนอข้าวกล้องกข43 ที่มีระดับน้ำตาลต่ำและผักพื้นบ้านอย่างผักเชียงดานะครับ พอดีผมเป็นคนเชียงใหม่นะฮะนำเสนอผักเชียงดาพื้นบ้านนะครับ ว่ามันมีคุณสมบัติในการควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับนะครับผม และที่สำคัญคือครับต้องเป็นมาจากธรรมชาตินะครับในที่นี้เรานำเสนอรสชาติเป็นรสชาติของผักที่แสนอร่อยนั่นเองนะครับ ครับและนี่คือรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์นะครับก็สะดวกง่าย 3 นาทีทานได้เลยนะครับผม ครับแล้วก็พูดถึงโอกาสทางการตลาดนะครับ ก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่เติบโตนะครับ ก็คือระดับ TAM มีมูลค่าถึง 270 กว่าล้านเลยนะครับ แล้วก็ระดับเอเชียแปซิฟิกมีมูลค่าถึง 100 กว่าล้านนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเราในช่วง 1-5 ปีแรกเนี่ยเราต้องการส่วนแบ่ง 5%นะครับ ก็คือเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างท้าทาย แล้วก็น่าลงทุนอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ครับเราไม่ได้ทำแค่อาหารสุขภาพนะครับ เรายังมีฟาร์มต้นแบบที่เรียกว่า Regenerative Herbal Farming นะฮะอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่ 8 ไร่นะครับ ก็เป็นฟาร์มที่เป็นต้นน้ำส่งมอบวัตถุดิบที่ดีให้กับสินค้าชิ้นนี้นั่นเองนะครับ และสำคัญกว่านั้นคือเรามีการร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ในการพัฒนาสินค้านี้ให้มีมาตรฐานที่สูงนะครับผม ครับเกี่ยวกับ IP Protection นะครับ เรามีการวางแผนเรื่องของ Trademark Trade Secret แล้วก็ Patent นะครับ เพื่อสร้างมาตรฐานที่ดีให้กับสินค้าชิ้นนี้นะครับ ครับแผนธุรกิจครับเรามีทั้งแผน B2C Direct to Customer นะฮะแล้วก็แผน B2B Partner Network Expansion นะครับเพื่อให้สินค้าชิ้นนี้ได้ส่งมอบถึงมือกับผู้บริโภคอย่างแท้จริงนะครับ ครับเกี่ยวกับสิ่งที่ทำที่ผ่านมานะครับเราได้มีการ validate เชิงลึกนะฮะก็ทดสอบกับกลุ่มเป้าหมายถึง 200 รายนะครับผลตอบรับคือ 90% บอกว่าอร่อยแล้วก็ชื่นชมในโภชนาการที่ดีนะครับผมและที่สำคัญคือเราได้เซ็นสัญญากับทาง partnership ถึง 5 รายในการกระจายสินค้าชิ้นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับและพิเศษที่สุดครับก็คือได้โอกาสจากโครงการนี้ก็คือ FOREFOOD Accelerator ในการบ่มเพาะถึง 6 เดือนทำให้สินค้าเรามีมาตรฐานที่ดีนะครับจะเห็นได้ว่าเราพร้อมแค่ไหนที่จะเติบโตนะครับ ครับผมแผนการตลาดครับเราจะเน้นเรื่องของ digital marketing เป็นหลักนะครับตามด้วยออฟไลน์คือการสร้างเครือข่ายกับคลินิกแล้วก็ wellness ต่างๆที่มีอยู่แล้วให้กว้างขึ้นนะครับรวมไปถึงการสร้าง content marketing ให้ประชาชนหรือว่าผู้บริโภครับรู้ถึงเรื่องของประโยชน์ของข้าวกล้องกข43แล้วก็ผักเชียงดานะครับรวมไปถึงการสร้าง partnership ให้เชื่อมต่อระหว่างแพทย์แผนไทยและแผนปัจจุบันให้สินค้าชิ้นนี้สามารถส่งมอบโดยแพทย์ได้นะครับ ครับแล้วก็นี่คือคุณสมบัติที่เด่นของเราคือเรามีผักสมุนไพรที่มีประโยชน์เรามี research รองรับเรามีฟาร์มต้นแบบที่ดีราคาขายอยู่ที่55 บาทจะอยู่ระหว่างคู่แข่งทั้งสองนะครับซึ่งแต่ว่าเรามีในเรื่องของ เรามีเรื่องของปริมาณที่เยอะกว่าถึง35 กรัมนะครับเป็นทางเลือกที่ดีให้กับผู้บริโภคนะครับ ครับเกี่ยวกับบริหารต้นทุนครับขาย55 บาทต้นทุนอยู่ที่20 บาท Profit จะอยู่ที่ กำไร Profit อยู่ที่ 54-63% เลยทีเดียวนะครับ ครับปีแรกเติบโตอยู่ที่ 1.4 ล้านปีที่ 2 2.1 ล้านแล้วก็ปีที่ 3 จะก้าวกระโดดถึง 4.5 ล้านด้วยการคิดรสชาติใหม่ๆแล้วก็ยกระดับสินค้าขึ้นไปอีกนะครับ ครับอันนี้คือทีมประสิทธิภาพของผมครับมีผมเป็น CEO ฮะโดยพื้นฐานผมเป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็มีคุณอัครชัยเป็น Go to Market Expert นะครับแล้วก็มีคุณหมอนกครับพัชรนันท์คลินิกเป็นเจ้าของพัชรนันท์คลินิกแพทย์แผนไทยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนะครับ ครั้งนี้เราร้องขอเรามองหาทุน1 ล้านบาทนะครับต้องการที่จะขยายตลาดแล้วก็ต้องการที่จะเป็นผู้นำตลาดด้านนี้นะครับ ครับและนี่คือสินค้าที่ผมทำให้คุณแม่ผมแล้วก็ผู้สูงวัยทั่วประเทศรวมไปถึงผู้สูงวัยทั่วโลกด้วยนะครับขอบคุณมากครับ